นี่พวกเรากำลังทำอะไรครับ
อันนี้เป็นโลชั่นจากใบตะแบกครับที่เราทำเป็นโลชั่นจากใบตะแบกเพราะว่าตัวนี้ครับตะแบกเป็นต้นไม้ที่ได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับอ่าประทานให้กับอ่าผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเราเรามีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าตะแบกอะครับมันปลูกทั่วสระบุรีเลยเต็มริมถนนเพื่อเพื่อ
อื ม สีม่วงๆนะดอก
ใช่เป็นสีม่วงอมชมพูหวานครับตามกรของตะแบก
อืม
แล้วก็เราจะนำมาพัฒนาต่อยอดยังไงล่ะครับให้มันมีค่ามากขึ้นก็ในทุกหน้าฝนมันก็จะออกดอกออกผลก็ตัดทิ้งตัดทิ้งเกลื่อนกลาดข้างถนนใบมันนะครับจะมี
ใช่
ellagic กับ quercetin ตัวนี้จะช่วยต่อต้านนะ
จะมีอะไรนะ
อ่าสาร ellagic กับกรดอ่า
เอาละจิต
สาร quercetin กับกรด ellagic ครับ
เอาจริงเอาจิต
ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระครับผมแล้วก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเราก็เลยมีแนวคิดว่านำมาพัฒนาในรูปแบบโลชั่นดีกว่าเพื่อที่จะเจาะกลุ่มทุกทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเพราะว่าโลชั่นนะครับมันนำมาใช้ง่ายพกพาสะดวกใครก็ทาเพื่อพาแล้วก็ออกจากบ้านมีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยแล้วก็ต่อยอดวัตถุดิบต่อยอดชูวัตถุดิบของ
อืม อืม
ประจำจังหวัดด้วยครับแล้วทีนี้พอทำออกมาแล้ว สระบุรีก็จะไม่ได้มีคีมีดีแค่ทุ่งทานตะวันแล้วก็กะหรี่ปั๊บแล้วครับก็จะมีตะแบกขึ้นมาด้วยเป็นต้นไม้พระราชทานใช่ครับผมแล้วก็เชิดชูเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย
อื ม เราเรามองการไกล อืม
ใช่
มีอะไรเสริมเพื่อนไหม ไม่มีนะเอาหมดยัง
หมดแล้วครับก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายาม save ให้มันอยู่ใน
อ่าดูทันสมัย
ใช่ให้มันดูทันสมัยแล้วก็ไม่ได้ฉูดฉาดเกินไปเจาะเป็นขึ้นแบรนด์ได้อะไรอย่างงี้ได้ด้วยครับ
จัดสวยนะเนี่ย อ่า แบบว่า
นะครับแล้วก็
เล็กน้อยแต่ว่าจัดมุมได้มีฟงมีไฟ
ในอนาคตนะครับที่มีแผนไว้จะทำเป็นแพ็กเกจแบบ carbon footprint ก็คือใช้หมดแล้วมันจะย่อยสลายเองตามธรรมชาติได้ครับจะช่วยในเรื่องลดโลกร้อนได้ด้วยและสระบุรีก็กำลังเข้าเกี่ยวกับรณรงค์ลดโลกร้อนอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็จะเข้าแก็บไป
อื ม โอ้เราก็มองการถึงขั้นนั้นด้วยนะ
ใช่ครับผมแล้วก็กำลังจะเข้าบ่มเพาะครับตอนนี้เราไม่ได้มองแค่ว่าโครงงานเราเป็นโครงงานที่มาแข่งนำเสนอให้จบให้ได้รางวัลเรามองถึงการต่อยอดในอนาคตต่อไปครับว่า
อืม เยี่ยมเลย
โครงงานเราจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนเราไปถึงระดับต่อไปต่อไปใช่เราจะไม่เลิกทำแค่ล้มเลิกว่าแข่งเสร็จแล้วเราจะทิ้งของเราเราก็จะไปต่อเรื่อยๆครับเป็นผลิตภัณฑ์ product ติดวิทยาลัยได้ด้วย อ่าอาจจะเป็นของฝากจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีครับ
อ่า ใบตะแบก ได้ใบตะแบกมาแล้วมาทำอะไรก่อน
อ่าได้ใบตะแบกมาใช่ไหมครับเราจะมาทำการล้างทำความสะอาดครับผมแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็นำมาสกัดสารสกัดครับผม
อืม อืม
เอาสารสกัดจากใบตะแบกมาแล้วก็นำมาผสมกับ base cream ซึ่ง base cream เราก็มีใบรับรองมาครับว่าไม่มีสารหนูไม่มีสารตะกั่วไม่มีโลหะหนักแล้วก็ไม่มีปรอทครับผมปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องข้อมูลการศึกษาว่าทำไมเราจะเอามาในส่วนอัตราเท่าไหร่เราลงพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชนครับปรึกษาเขาในเรื่องนี้เรื่องการผลิตด้วยเรื่องแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์แล้วบรรจุภัณฑ์ที่เราได้มาครับเราอ่าวิทยาลัยอาชีวะมีทั้งหมดสิบสามสาขาเราให้คณะศิลปกรรมครับในเรื่องของการออกแบบแพ็กเกจ
อืมทำงานร่วมกันอีก
เขาก็จะช่วยในเรื่องนี้ใช่ทำงานร่วมกับสาขาอื่นๆด้วยเราจะไม่ได้หยุดแค่พวกเราแค่กลุ่มเดียวที่มาแข่งครับร่วมกันทุกสาขาเพราะว่าอาจะพัฒนา ในเป็น product ของวิทยาลัยด้วย อย่างที่บอกไปครับว่าไม่ได้มองแค่ถึงเรื่องแข่งแต่จะมองถึงการต่อยอดถึงคุณภาพถึงไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม โอเคถ้ามีคนสนใจ จะสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อไปที่แผนกอะไรพวกเราเนี่ย
อ่าติดต่อมาได้ที่แผนกการบัญชีครับพวกผมแต่ว่าสามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีได้เลยครับ
มีอะไรเสริมเพื่อนหน่อยไหมก่อน ปิดคลิป
ข้างขวดข้างโบรชัวร์ก็จะมีมีช่องทางการติดต่ออยู่
ไม่มี มีช่องทางการติดต่อ
ใช่ติดต่อได้ตามช่องทางนี้ได้เลยครับ
เบอร์โทรศัพท์ตามนี้
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ